สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะพี่พี่จ๋าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 24 นะคะ 24 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็จะมาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าผลของวันที่ 23 นะคะ ในสูตรเม็ดเดียว ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลง2สูตรแจ้งไว้ก่อนสำหรับพี่ๆ FC ที่มารับชมใหม่นะคะ อาจจะยังไม่รู้นะคะ แจ้งพี่ๆสมาชิกหน้าช่องนะคะวันเสาร์นี้เนาะแอดกลับไปธุระด่วนนะคะ ต้องกลับสกลนะคะ วันที่ 25 ถึง 29 นะคะ พี่ๆจ๋าหน้าช่องอาจจะไม่ได้ลงให้นะ ดูก่อนว่าธุระแอดจะเสร็จหรือมีเวลาทำให้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าใครสนใจแนวทางเหมือนเดิมแนวทางหลายๆแนวทางไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้น ธูปนะคะ ในกลุ่มแอดลงให้เหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มานะคะ แล้วก็ ส่งสติกเกอร์หาแอดนะคะ สำหรับท่านที่อยากเข้าจริงๆเนาะเพราะว่าในกลุ่มจะดังบ่อยดังตลอดนะคะพี่ๆจ๋านอกจากจะปิดการแจ้งเตือนเนาะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเนาะเข้าเข้าออกออกไม่ไหวนะ ถ้าสนใจจริงๆนะคะพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันนะคะสำหรับผลของวันที่ 23 นะคะ 327 นะคะแอดให้เด่นไปที่ 327 แล้วก็ 3 รูดที่ 3 นะคะในรอบแรกรอบเฉพาะกิจนะคะ588 ล่าง 58 อันนี้แอดหลุดไปนะแอด8มาเยอะมากเลยวันนี้เกือบสุดซอยนะคะในรอบพิเศษ 085 ล่าง 80 นะคะ ในรอบปกตินะคะ 999 ล่าง 45 เนาะ ในรอบ VIP 338 ล่าง 25 นะคะ วิ่งรูดที่3แอดก็พึ่งมาดูพี่ๆจ๋ามาสุดท้ายจริงๆเลยดูไปเน้นที่3739มา38นะคะ ล่าง25นี้ก็เด่นที่2มาเนาะไปเข้าอีกสูตรหนึ่งนะคะส่วน7วันนี้หลุดพรุ่งนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะคะในวันที่24ตามกันต่อเนาะพี่ๆจ๋าตามกันต่อ ดูวันนี้กว่าจะได้ทำแนวทางแต่ละรอบพี่ๆจ๋าดู อันนี้เพิ่งเริ่มทำแนวทางนะคะก็คือ 4 ทุ่มครึ่งนะคะ 4 ทุ่มครึ่งเพิ่งได้เริ่มทำแนวทางช่วงนี้แอดก็งานเยอะงานยุ่งนะคะพี่ๆจ๋ากลับดึกนะคะก็แบ่งปันเท่าที่ไหวเนาะลาวพัฒนาแอดไม่ได้ลงหน้าช่องให้นะแจ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า กว่าจะทำได้แต่ละแนวทางนะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยแอดก็ตาจะปิดก่อน เอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ มา ตามกันต่อที่สูตรเม็ดเดียว เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องจ๋าแอดยังไม่ได้เขียนหัวข้อเลย เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ถูกใจให้แอดหน่อยเด้อเพื่อเปิดการมองเห็นให้แอดนะคะพี่ๆจ๋าจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ การคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบก็ค่อยตาม ไม่ชอบก็ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวแอดเปลี่ยนปากกาก่อน เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นสีแบบ เริ่มไม่ชัดละ เสียง ปากกาเข้มๆก่อนแป๊บนึง มา ตามกันต่อที่ตัวเด่นเลยวันนี้ จะมาอีกไหมเนาะตัวเก่าตัวเดิมพี่น้องคำนวณออกมาก็มีตัวเดิมอีก ได้ยังไงก็นำไปแบ่งปันแบบนั้นเนาะตัวเดิมมาแล้วมาอีกได้หลังๆมานอยมาซ้ำๆนะคะ มาวิ่งรูดเด่นก่อนแล้วกันแอดให้เด่นที่3 1แล้วก็7แอดจะวิ่งรูดที่7นะพี่ๆจะวิ่งรูดที่7นะนี่ก็คือรวมทั้งหมด4หน่วยเช่นกันนะคะ ก็คือถ้าใครไม่ชอบ7ก็นำ3กับ1ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ70นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78แล้วก็79นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะถ้าชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนเด้อมา รูดที่7ตัวที่แอดเน้นไปที่70นะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่70 71 73 74 75 79สายเบิ้ลสายเบิ้ลอย่าลืมนะ77นะคะสายเบิ้ลนะคะรอบนี้77คำนวณออกมาก็มีเนาะสายเบิ้ลนะคะอ่ะถ้ามีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะจดไว้แคปไว้เพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ